Mission to the Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยมันมี research อันนึงออกมาจาก เกียรตินาคินภัทรนะฮะ KKP นะฮะเมื่อวันที่19นะฮะ19 เดือนที่แล้ว มาสักระยะหนึ่งละ19 มิถุนายนนะครับ ก็เป็นการประเมินเรื่องเกี่ยวกับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยซึ่ง น่าสนใจมากนะฮะ ผมจะเล่าสั้นๆแล้วกันเพราะว่า report มันยาวมากเลยนะฮะแต่ว่าผมจะพยายามจับประเด็นสำคัญแล้วกันนะครับ หลักๆก็คือว่า ทาง KKP เนี่ยเขาก็มองว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังเผชิญ ความท้าทายอย่างมากเลยในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันโดยเฉพาะเรื่องการส่งออก มันมีสัญญาณเตือนที่บอกว่าการส่งออกไทยเนี่ยฟื้นตัวช้ากว่าภูมิภาคนะครับ FDI Foreign Direct Investment นะฮะของเราลดลง นะครับ แล้วคนไทยเองเนี่ยเริ่มออกไปลงทุนต่างประเทศเยอะขึ้นเยอะขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะครับ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนความน่าสนใจของประเทศไทยที่น้อยลง นะครับปัญหาความสามารถในการแข่งขันด้านการส่งออกของไทยเนี่ยเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุอันที่1สินค้าส่งออกไทยเนี่ยกลุ่มเทคโนโลยีขั้นสูง เราไม่ค่อยมี นะฮะอันนี้ต่างจากประเทศคู่แข่งนะครับ2ปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่พร้อม3คือปัญหาด้านค่าแรงที่ปรับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาค่าแรงปรับตัวสูงขึ้นสิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือความน่าสนใจในการเป็นฐานการผลิตก็จะลดลง นะครับ ข้อที่4นะฮะ ค่าเงินบาท ช่วงนี้ค่าเงินบาทอ่อนแต่ว่าก่อนหน้านี้ค่าเงินบาทมันแข็งค่าค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ ข้อที่5เนี่ย เศรษฐกิจไทยชะลอตัวจากการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับคนวัยที่ทำงานก็จะน้อยลง สินค้าส่งออกของไทยที่ เคยทำได้ดีในอดีต เช่น hard disk นะฮะ HDD เนี่ยมันก็ถูกแทนด้วยเทคโนโลยีใหม่อย่าง SSD Solid State ซึ่งเราไม่ได้ทำหรือเราทำน้อย เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็มีเริ่มการย้ายฐานผลิตของโดยเฉพาะพวกแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยออกจากไทยไป เรื่องรถยนต์ นะฮะก็อาจจะถูกแทนรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามทำกันอยู่นะฮะ อย่างเช่นข่าวเราได้ทราบก็คือปตท.กับ Foxconn เขาก็ประชุมกันอยู่ ภาคเกษตรกรไทยนะฮะยังมีผลิตภาพที่ต่ำกว่าคู่แข่งนะครับ และประเด็นนึงคือก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยที่เริ่มลดลงทำให้เราต้องเริ่มพึ่งพาการนำเข้ามากขึ้น ปัจจัยความสามารถในการแข่งขันอาจทำให้เศรษฐกิจไทยถึงจุดเปลี่ยนทั้งในทางการเติบโตของเศรษฐกิจที่ชะลอลงและในกรณีเลวร้ายนะครับ ดุลการค้าอาจถูกกระทบอย่างรุนแรง ภาครัฐเนี่ยจำเป็นจะต้องเร่งปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานกฎระเบียบคุณภาพแรงงาน รวมถึงนโยบายเชิงรุกเพื่อทำความเข้าใจความต้องการของนักลงทุน และเอานโยบายเพื่อดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆ ให้ไทยสามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain ใหม่ ได้ supply chain ใหม่คือ New World Supply Chain นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาในเศรษฐกิจไทยถูกกระทบอย่างหนัก อันนี้เราลองมาลองเริ่มดูดีเทลกันนะฮะ ดูสัญญาณของความสามารถในการแข่งขันนะครับ ช่วงที่ผ่านมาในเศรษฐกิจไทยถูกกระทบอย่างหนักของจากโควิด -19 ตัวเลขเศรษฐกิจที่หดตัวลงและผลกระทบเฉพาะหน้าอาจบดบังความอ่อนแอระยะยาวของเศรษฐกิจไปพูดง่ายคือว่า คือตอนนี้ทุกคนมองแต่วิกฤตโควิด แต่จริงๆเนี่ยเราต้องไม่ลืมว่าพื้นฐานทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ถ้ามองไปไกลๆ พื้นฐานทางเศรษฐกิจเราก็มีปัญหา ในระยะยาวในเชิงโครงสร้างด้วย KKP Research เนี่ยเขาตั้งคำถามว่า ทำไมต่างชาติเนี่ยเริ่มทยอยขายหุ้นไทยมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2015 หุ้นไทยเนี่ยต่างชาติเป็น net sell มาหลายแสนล้านนะฮะ ประมาณสัก 6-7 ปีที่ผ่านมา เวลามาเป็น net sell คือต่างชาติทยอยขายหุ้นไทยออก สุทธิขายเนี่ยนะฮะ ก็มันก็สะท้อนความสนใจที่ลดลงต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในระยะยาว สาเหตุสำคัญเกิดจากผลตอบแทนที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆ ตามทิศทางของเศรษฐกิจในประเทศที่มีแนวโน้มชะลอตัวลง ในวันนี้ประเมินว่านอกเหนือจากการเทขายหุ้นยังมีสัญญาณอื่นๆ ที่สะท้อนปัญหาเศรษฐกิจและความน่าสนใจของไทยในตลาดโลกที่ลดลง ไม่ว่าจะเป็นการย้ายฐานออกจากไทย การลงทุนที่ลดลง ความต้องการสินค้าส่งออกของไทยที่ชะลอลง ทั้ง 3 สัญญาณเนี่ยสะท้อนว่าต่างชาติกำลังประเมินประเทศไทย และอาจจะเป็นตัวบ่งชี้สำคัญว่าไทยกำลังสูญเสียความสามารถ ในการแข่งขัน ซึ่งเป็นอีกประเด็นที่สำคัญมากที่สุดสำหรับเศรษฐกิจไทยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหลังจากวิกฤตโควิด -19 นี้ แต่แน่นอนไม่ใช่แค่เรื่องหุ้นนะฮะมันเป็นเรื่องหลายเรื่องเรื่องฐานการผลิตและสินค้าส่งออกด้วยนะครับ ถ้าไปดูช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีแต่เรื่องของการขายหุ้นออกจากตลาดหุ้นไทย แต่สัดส่วนการลงทุนโดยตรงหรือว่า foreign direct investment ของเราเนี่ยก็ลดลงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคด้วย นะครับ สมัยก่อนเนี่ย foreign direct investment เนี่ยมาที่ไทยเนี่ยประมาณปี 2004 ถึง 2007 เนี่ยมาที่ไทยประมาณ 30% ด้วยซ้ำเนี่ย 30% เนี่ยอันนี้คือพูดถึง ในกลุ่มประเทศที่มี FDI เยอะๆ เช่นมาเลเซีย อินโด เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ตอนนี้เนี่ยลดลงเหลือประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น นะครับ ในขณะที่ประเทศอย่างเวียดนามนะฮะได้รับ FDI เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนประเทศอย่างอินโดนีเซียก็น้อยลงแต่น้อยลงไม่เยอะเท่าเรานะครับ ฟิลิปปินส์ก็ได้รับ FDI เพิ่มขึ้นเช่นกัน สิ่งน่าสนใจคือโครงสร้างการลงทุนทางตรงในไทยตามประเภทธุรกิจก็เปลี่ยนแปลงไปมากเลย FDI เปลี่ยนแปลง การลงทุนในภาคการผลิตซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเติบโตในระยะยาวมากที่สุดนะฮะคือมีการเอามาสร้างโรงงานมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย มีสัดส่วนลดลงค่อนข้างมากนะครับในขณะที่การลงทุนด้านการเงินและการก่อสร้างปรับตัวสูงขึ้น ในระยะอย่างหลังนะครับ แต่อย่างไรก็ดีโดยภาพรวมเนี่ยเริ่มมีการย้ายฐานผลิตออกจากประเทศไทย ยิ่งกว่านั้นเนี่ยถ้าเรามาดูเรื่องของการส่งออกในปี 2021 นะฮะจะพบว่า ส่งออกเนี่ยเติบโตดีนะปีนี้นะครับเนื่องจากเศรษฐกิจโลกเนี่ยฟื้นตัวแรง แต่ที่เติบโตดีที่เราว่าดีแล้วเนี่ยนะของประเทศไทยเนี่ยถ้าเราไปเทียบกับประเทศอื่น นะฮะ เรา ดีน้อยกว่า หรือถ้าพูดในอีกนัยหนึ่งก็คือว่าเรากำลังสูญเสียเค้ก หรือส่วนแบ่งการตลาด ให้กับประเทศอื่น ซึ่ง มันก็ไม่สามารถแปลอะไรไปได้มากกว่าว่าเอ๊ะ แสดงว่าชาวต่างชาติ เขาสนใจสินค้าของไทยน้อยลง ใช่ไหม นะครับ นอกเหนือจาก เราจะส่งออกสินค้าได้ ขยายตัวเทียบสู้กับคนอื่นไม่ได้แล้วเนี่ยนะ คนไทยเองเนี่ยนะครับก็ออกไปลงทุนต่างประเทศเยอะมากด้วยในปี 2021 เนี่ยมีการลงทุนต่างประเทศเนี่ยถึง 300,000 ล้านบาทนะฮะซึ่งเรียกว่าเป็นประวัติการณ์ นะฮะเรียกว่าเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ KKP Research ก็บอกว่าถ้ามาดู ประเด็นเรื่องของความสามารถในการแข่งขันด้านการส่งออกไทยนะฮะมันมีอยู่ 5 ประเด็นที่ควรจะต้องคิด นะครับ แล้วก็ไอ้5ประเด็นนี้เนี่ยนะฮะ มันจะต้องมานั่งคิดว่าเราจะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันได้ยังไงถ้าโครงสร้างเศรษฐกิจเราเนี่ยยังเป็นเศรษฐกิจแบบเก่านะครับเราพิจารณา โครงสร้างการส่งออกย้อนหลังตั้งแต่ปี 1996 ถึง 2019 เนี่ยพบว่าไทยมีโครงสร้างการส่งออกที่ไม่สอดคล้องกับเทรนด์ของโลกยุคใหม่ การพัฒนาการส่งออกไทยย้อนหลังไป 25 ปี นะฮะ เราจะพัฒนากระจุกตัวในกลุ่ม resource based manufacture รวมถึงกลุ่มอาหารและอุตสาหกรรมเกษตร และใช้เทคโนโลยีระดับกลางเฉพาะการส่งออกรถยนต์ ในขณะที่การพัฒนาการส่งออกในกลุ่มสินค้าที่เป็นเทคโนโลยีระดับสูงเนี่ยมีสัดส่วนน้อยและไม่ปรับตัวดีขึ้นในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะ ซึ่งสะท้อนชัดเจนผ่านตัวเลขการส่งออกของไทยเมื่อเปรียบเทียบกับโลกในสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยคงที่มาตลอด 25 ปี ขณะที่ความต้องการสินค้าที่เป็น เทคโนโลยีระดับสูงเนี่ยนะฮะ เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด นี่เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยสูญเสียความสามารถในการแข่งขันโดยไม่รู้ตัว นะครับ จากข้อมูลความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบซึ่งสะท้อนความสามารถในการแข่งขันของไทยพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศ ลำดับความได้เปรียบในการส่งออกของสินค้าไทยกำลังสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดให้กับตลาดโลกมากถึง 37% ของมูลค่าการส่งออกสินค้าทั้งหมด โดยเมื่อพิจารณาในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมพบว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่เราสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดไปมากที่สุด ดันอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เรามีความถนัดสูงซะด้วยนะครับคือภาคการเกษตรได้แก่ข้าวยางและประมง เป็นสัญญาณว่ากลุ่มสินค้าเดิมที่เคยส่งออกได้ดีของไทยเนี่ยเผชิญความท้าทายจากคู่แข่ง ที่มีความสามารถมากขึ้น ในขณะที่สินค้าในกลุ่มรถยนต์และส่วนประกอบและเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิด มีความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดู 5ปัญหาเชิงโครงสร้าง นะครับ ที่สอดคล้องกับเรื่องนี้นะฮะอันที่1ก็คือว่าถึงแม้ว่าความสามารถในการแข่งขันของไทยในภาพรวมไม่ได้แย่มากนัก แต่ยังน่ากังวลในมิติสถาบันเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานและคุณภาพแรงงาน แม้ในภาพรวมความสามารถในการแข่งขันของไทยเนี่ยนะครับจะอยู่ที่อันดับที่ 40 จาก 137 ประเทศนะครับตามรายงานของ World Economic Forum แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าไทยยังมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นต่อเนื่องและยังไม่มีนโยบายในการแก้ไขที่ชัดเจนเช่นการผูกขาดของตลาดสินค้าในประเทศ ภาษีระหว่างประเทศที่ยังสูงภาษีการค้า บทบาทของสถาบันโครงสร้างพื้นฐานทักษะแรงงาน ยิ่งไปกว่านั้นในระยะหลังเนี่ยประเทศคู่แข่งอย่างเวียดนามเนี่ยมีการพัฒนาในหลายหัวข้อ แต่ไทยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับ ข้อที่ 2 โครงสร้างการผลิตสินค้าของไทยยังมีสัดส่วนสินค้าไฮเทคที่ต่ำเมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่ง และมีการพัฒนาการที่ล่าช้า ไทยมีสัดส่วนการส่งออกสินค้าในกลุ่มไฮเทคเนี่ยเมื่อเทียบกับสินค้าส่งออกทั้งหมดต่ำกว่าภูมิภาค และประเทศในระดับใกล้เคียงกัน นะฮะ ซึ่งเป็นกลุ่มสินค้าที่มีความต้องการสูงจากตลาดโลกในช่วงเวลาที่ผ่านมา โครงสร้างการส่งออกสินค้าของไทยในปัจจุบันยังขาดสินค้าในกลุ่มเทคโนโลยีสูงหากเปรียบเทียบสินค้าส่งออกของคู่แข่งอย่างเวียดนามจะเห็นชัดเลยว่าเวียดนามมีการพัฒนาสินค้าในกลุ่มเทคโนโลยีใหม่ๆมากขึ้น โดยเฉพาะ พวกโทรศัพท์ นะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเป็นที่ต้องการในตลาดโลกและไทยเองแทบไม่มี สินค้าในกลุ่มนี้เลย ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับการเติบโตของการส่งออกไทยในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรายังคงเน้นไปที่กลุ่ม Medium Technology นะครับทำให้สินค้าส่วนใหญ่เนี่ย ยังพึ่งแรงงานทักษะต่ำ การพัฒนา สินค้าในกลุ่มไฮเทคเนี่ยเราทำได้ช้ากว่าประเทศ คู่แข่ง เมื่อเทียบกับภูมิภาคหรือประเทศในกลุ่มรายได้ปานกลางด้วยกันจะพบว่า มีการเน้นการส่งออกในกลุ่มเทคโนโลยีระดับสูงมากกว่าไทยเลยนะ ซึ่งอาจจะทำให้ไทยเนี่ยทิ้งห่างโดนทิ้งห่างความสามารถในการแข่งขันในอนาคตข้อ3นะครับคือเรื่องของค่าเงินบาทเนี่ย ค่าเงินบาทก่อนนี้มันแข็งนะฮะซึ่งก็แน่นอนไม่ดีต่อการส่งออกอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันอ่อนลงไปเยอะนะฮะ ก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดเนี่ยรายได้จากนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วง5ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเครื่องจักรสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่เรามีดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลเนี่ยนะฮะแล้วก็ มันไปบดบังความสามารถในการแข่งขันภาคอุตสาหกรรมของเราไปเนี่ยมันคล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนอันนี้ที่เราเรียกว่า Dutch disease นะครับซึ่ง มันเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับไปเจอก๊าซธรรมชาติทำให้ค่าเงินแข็งขึ้นแล้วก็ทรัพยากรไหลเข้าไปในภาคปิโตรเลียม จนไปส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมในระยะยาวนะฮะแล้วพอเนี่ยอย่างในกรณีของเราเนี่ยพอเจอโควิดปุ๊บเนี่ยก็มันก็ยิ่งทำให้แผลเนี่ยถูกเปิดออกมาชัดเจนมากยิ่งขึ้น 4คือว่าไทยเคยได้ผลประโยชน์จากแรงงานราคาถูกที่ดึงดูดให้ต่างชาติเข้ามาตั้งฐานการผลิตในไทย ความน่ากังวลในวันนี้คือหากดูตัวเลขค่าแรงของไทยจะพบว่าค่าแรงเริ่มปรับตัวสูงขึ้นในขณะที่ผลิตภาพยังไม่ถูกพัฒนาไปมากทำให้ไม่สามารถดึงดูดการลงทุน ในอุตสาหกรรมที่มีความซับซ้อนสูงได้นะครับ ข้อที่ 5 คือว่าเศรษฐกิจไทยกำลัง จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและยังไม่มีแผนการลงทุนในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ชัดเจน ศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญความท้าทายจากโครงสร้างประชากรที่มีแนวโน้มเปลี่ยนไปเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มตัวในไม่กี่ปีข้างหน้า ส่งผลให้แรงงานของประเทศลดลงขนาดของตลาดในประเทศลดลง ศักยภาพการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจลดลง เมื่อตลาดขยายตัวได้ช้าความน่าสนใจที่จะเข้ามาลงทุนก็ลดลง ที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือการลงทุน และการพัฒนาด้าน R&D ของไทยเนี่ยยังต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือ ภาพรวมนะครับ KKP เนี่ยบอกว่า เพื่อให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีได้เนี่ยภาคเอกชนมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันแล้วก็ภาครัฐ มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางส่งเสริมและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอันนี้สำหรับภาครัฐเนี่ยนะฮะ4อันนี้จะเป็นประเด็นสำคัญมาก 1. การพัฒนาคุณภาพปัจจัยการผลิตหรือว่า endowment นะฮะ ประเทศกำลังพัฒนาต้องพยายามดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศผ่านนโยบายการสนับสนุนการลงทุน ลดกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจ เพิ่มการเข้าถึงตลาดเงินโดยเฉพาะตลาดทุนกับบริษัทขนาดกลางและเล็กมากขึ้น พัฒนาการศึกษาและคุณภาพแรงงานให้มีทักษะ ที่ภาคอุตสาหกรรมต้องการโดยเฉพาะการใช้และพัฒนานวัตกรรม และเปิดรับเอาทักษะใหม่ๆหรือแรงงานจากต่างประเทศเพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพตลาดแรงงานในประเทศ อันที่2การเข้าถึงและเพิ่มขนาดของตลาด market size เนี่ย ซึ่งหมายถึงการเข้าถึงทั้งในมิติและปัจจัยของการผลิต ผ่านการลดภาษีการค้าระหว่างประเทศการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษี และในมิติของการเข้าถึงการตลาดเพื่อขายสินค้าผ่านข้อตกลงการค้าเสรีหรือ Trade Agreement นะ ซึ่งหนึ่งในข้อตกลงการค้าเสรีที่สำคัญก็คือ CPTPP นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ ต้องมาดูว่าสรุปแล้วเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนนะครับต้องตัดสินใจกันให้ดีๆนะครับ อย่างนี้เนี่ย การเข้าถึงตลาดหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องปรับกฎเกณฑ์ให้เข้ากับมาตรฐานสากลและเป็นที่ยอมรับของนานาชาตินะ ประเด็นสำคัญคือไทยต้องพัฒนาเศรษฐกิจและสินค้าในประเทศที่ตรงความต้องการของตลาดโลกและนักลงทุนควบคู่กันไปจะเป็นทางออก ของปัญหานี้ในระยะยาวได้นะครับ ข้อที่ 3 คือโครงสร้างพื้นฐานและปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่ทันสมัยนะฮะนี่เป็นเรื่องของ infrastructure เพื่อสนับสนุนการค้าระหว่างประเทศจะต้องมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่หลากหลายนะครับ ทั้งพื้นฐานด้านศักยภาพการขนส่งและโครงการพื้นฐานอื่นๆ เช่น การปรับปรุงกฎระเบียบด้านภาษี การใช้สิทธิทางภาษีให้ธุรกิจวางแผนและเข้าใจง่าย การเตรียมพร้อมในด้าน ICT แล้วก็ High Speed Broadband เพื่อ ส่งเสริมการดำเนินธุรกิจของภาคเอกชนนะครับ ข้อที่ 4 คือสถาบันเศรษฐกิจที่มีคุณภาพหรือ institutions นะฮะ ปัจจัยเชิงสถาบันที่ดีทั้งสถาบันการเมืองที่มีเสถียรภาพส่งเสริมการแข่งขันเสรีปราศจากการคอร์รัปชันปราศจาก อันนี้ผมเติมให้อีกอันหนึ่งคือเรื่องผูกขาดนะฮะ มีนโยบายที่ชัดเจนสำหรับนักลงทุนและที่สำคัญที่สุดต้องมีกลไกในการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญานะครับที่ได้มาตรฐานอันนี้จะช่วย ดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาตินะฮะเข้ามาได้มากขึ้นนะครับ สุดท้ายเนี่ย KKP เขาก็บอกว่า แม้ไทยจะสามารถต่อยอดการผลิตสินค้าจากเทคโนโลยีเดิมที่มีอยู่แล้วได้บ้าง แต่ด้วยเทคโนโลยีเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วทำให้รัฐไทยต้องมองหาโอกาสใหม่ๆโดยเฉพาะการออกนโยบายเพื่อดึงนักลงทุนต่างชาติสินค้าหลายอย่างที่เป็นเทคโนโลยีใหม่และเติบโตได้ดีในช่วงที่ผ่านมาเช่นเซมิคอนดักเตอร์เป็นสินค้าที่ไทยไม่มีนะฮะไม่มีเทคโนโลยีการผลิตนะฮะแล้วก็ทำยากด้วย และการจะเริ่มผลิตสินค้ากลุ่มนี้ต้องได้รับการอาศัยการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างชาติ นอกเหนือจากการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทั้ง4ข้อแล้วเนี่ยรัฐจำเป็นต้องดำเนินนโยบายเชิงรุกมากขึ้นเพื่อพูดคุยและทำความเข้าใจความต้องการของนักลงทุน และออกนโยบายเพื่อดึงดูดนักลงทุนรายใหม่ๆนะครับ ที่ตรงจุดนะฮะแล้วก็ให้ไทยเข้าไปอยู่ใน supply chain ใหม่ของโลกให้ได้ การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอาจใช้เวลานานนะฮะกว่าจะเห็นผลแต่ว่าตอนนี้ต้องทำนะฮะ เพราะว่าหลังโควิด -19 เนี่ยทุกคนจะวิ่งแบบ4คูณ100นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเราเห็นแล้วว่าโครงสร้างพื้นฐานตอนนี้ถ้าไม่ได้ปรับเนี่ยเดี๋ยวมันจะสายเกินไปแล้วจะแก้กันไม่ทันนะครับแล้วปัญหานี้มันจะซึมลึกยาวนาน ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon Podcast ครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว